โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมกับกายแคสเกม และตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิด Steam Key นะครับผม Steam แล้วแต่จะเรียกนะผม Steam Key โอเคครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าเราอยู่ใน Steam ของผมนะฮะ ตอนนี้ผมมี The Walking Dead แล้ว แล้วคราวนี้มี Steam มี key ของ The Walking Dead อยู่อีกหนึ่งอัน ที่ใช้ไม่ได้เนื่องจากมีอยู่แล้ว ก็จะแจกให้คนดูนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ครั้งนี้ แล้วก็จะทำเป็นคลิปแยก แน่นอนว่าถ้า live stream ได้ก็อยากจะทำนะฮะ หวังว่าคงมีคนดูอ่ะ จริงๆ อาจจะรอแบบนั่งรอเลย อาจจะเปิดคลิปรอมั่งเลย ใครเข้ามานี่ได้ The Walking Dead แน่ๆนะครับผม ก็ชวนเพื่อนนะครับผม ใครที่มี Steam นะฮะชวนเพื่อนมาเลย ผมแจกแน่ The Walking Dead สาอาทั้งหนึ่งซีซั่นเลยครับผมรวมน่าจะรวม400วันด้วยมั้ง เห็นมันบอกซีซั่นหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะมาสอนวิธีการใช้หรือการเปิดkey Steam นะครับผม Steam Key เพราะว่าเพื่อนผมต้องการเปิดThe Walking Dead เหมือนกัน แล้วคราวนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดตรงไหน อย่างแรกนะครับผมให้คุณมาที่เกมนะฮะ เปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam นะครับผม กดถัดไปฮะ เอาแล้วก็กดยอมรับ เอา key มาใส่ตรงนี้นะครับผม กดวางหรือจะพิมพ์เองก็ได้เหมือนกันนะผมก็กดยืนยัน พอกดยืนยันปุ๊บ มันก็จะทำการดูว่า key มันถูกต้องไหมถูกต้องแล้วปุ๊บมันก็จะบอกว่าเกมนั้นคือเกมอะไร The Walking Dead แล้วกดถัดไปยกเลิกกระบาดแล้วก็แล้วแต่คุณนะผม คราวนี้ คลิปหน้าอาทิตย์ต่อไปอาจจะเล่นเกมเกมหนึ่งนะฮะผม อาจจะพัก The Walking Dead สักแป๊บหนึ่งคือมันมีเกมนี้แทรกเข้ามาแล้วผมก็แบบเอออยากเล่นน่ะคันเนื้อคันตัวอยากเล่นอะไรเงี้ยนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันในคลิปต่อไปนะผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ